ผมผมชื่อสุริยานะครับ เป็นวิทยากรที่นี่นานแล้วล่ะ ทีนี้วิชาของผมเนี่ยเป็นเรื่องของศิลปะ อ่าสอนโดยวิธีให้แนวคิดแล้วก็เรื่องของการ มีสมาธิในการวาดแล้วก็สำหรับที่คนไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็ได้นะ
ค่ะ
ทั้งเด็กผู้ใหญ่ครับ
อาจารย์สอนสีอะไรบ้าง
อ่ามีมีที่นี่ก็มีสีน้ำแล้วก็ดินสอสีสำหรับน้องๆและหลานนะ แล้วก็สีกาแฟครับ
ค่ะอาจารย์ศิลปะมันทำให้ เอ่อช่วยอะไรบ้างมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ก็หนึ่ง ผ่อนคลาย สอง มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะ อยากวาดตั้งแต่บางทีตั้งแต่ เราเรียนหนังสือแต่ไม่มีโอกาสที่จะมาจนสูงอายุอ่ะเขาบางคนเริ่มตั้งแต่อายุหกสิบกว่า เจ็ดสิบกว่าเพื่อเพื่อให้ผู้ผ่อนคลายในการวาดนะครับ โดยการโดยการให้ว่าเหมือนกับ มีแนวทางแล้วก็ได้พบปะกับ สิ่งที่บางทีอยากอยากวาดแต่เด็กๆอ่ะนะฮะ แต่ทีนี้นะบรรยากาศทั่วๆไปก็ มันจะ ให้อารมณ์พิเศษต้องหาที่แบบว่าถ้าเรียนต่อเนื่องนะมันจะดีนิดนึงนะครับนะ อันนี้เป็นการแบบระยะสั้นมันก็จะได้อีกระดับหนึ่งนะครับนะ
ค่ะ คืออาจารย์ก็จะมีตัวอย่างภาพให้
ใช่อ๋อ มีมีเรื่องของอ่าถ้าไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยผมจะมีแบบหลายๆแบบให้เลือกครับนะเป็น เป็นเป็นสิ่งที่บางคนเขาไม่เคยวาดมาก่อนก็มีกระดาษไขให้ ออฟไลน์แล้วก็ สร้างจินตนาการได้หมด
อืม
พอบางคนพื้นฐานมาก็บางคนเขาเคยวาดมาก่อน
อ่า
แบบอยากเรียนเพิ่มเติมหาประสบการณ์เพิ่มอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เขาเรียกเขาเรียกเรียนต่อยอดกัน
อ๋อ
นะครับนะก็ส่วนใหญ่ผม ผมจะทำงานแบบเป็นช่าง แต่ถ้ามามาติดต่อก็ ส่วนใหญ่มาเรียนกันที่นี่ครับ แต่ข้างนอกผมผมไม่มีสอนที่ไหน นะครับ